วารุตาเจอแจ็คพอตทุกคนคงจะไม่เคยได้เห็นนี่คือแจ็คพอตของวารุตาค่ะ นี่คือรอบที่2ของวารุตา เหนื่อยไหมเหนื่อยค่ะ แต่พอได้เงินมาแน่นอนย่อมหายเหนื่อยแน่นอนวารุตาได้มาอีก5ยูโรค่ะ ว้าวเจอ9บาทขอเก็บก่อนค่ะ สวัสดีค่ะเจอกับวารุตาอีกแล้ว วันนี้ ก็เหมือนเดิมนะคะ จะออกไปเก็บขวดค่ะวันนี้ก็ลุยเดี่ยวคนเดียวค่ะสามีไม่อยู่ค่ะ เมื่อสามีไม่อยู่เราก็ ไปเก็บคนเดียวค่ะเก็บได้แค่ไหนก็ได้แค่นั้น ก็อย่าลืมเข้ามาช่วยวารุตาเก็บกันด้วยนะคะมาส่งกำลังใจเอาถุง ใส่หมวกด้วยนะคะวันนี้อุณหภูมิค่อนข้างที่จะร้อนมากอุณหภูมิประมาณ30กว่าองศา ร้อนๆแบบนี้แน่นอนค่ะคนดื่มเยอะแน่นอน เมื่อพร้อมกันแล้วก็ไปลุยกับวารุตาด้วยกันเลยค่ะไปกันเลย ขอให้วารุตาได้เจอแจ็คพอตรัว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  คำนี้เป็นคำดีเป็นคำที่เรียกเงินเรียกทองให้กับวารุตากับแฟนนะคะ ฉะนั้น ในการเริ่มต้นในการเก็บขวดวารุตาขอยึดถือคำนี้เป็นสารณะนั่นก็คือจะต้องมีคำว่ารัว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 เสมอค่ะ ไปกันค่ะ วันนี้บรรยากาศมุมนี้เหมือนมันจะเงียบเหงาค่ะ แต่อย่างไรเราก็พร้อมลุย ทุกคนพร้อมแล้วหรือยังคะพร้อมลุยกับวารุตาแล้วหรือยังเมื่อพร้อมลุยกันเลย วารุตาเจอ9บาทมุมนี้ค่ะขอเก็บก่อนเลยขวดเมื่อกี้นะคะไม่คิดว่าจะมีค่าขวดเพราะว่าเป็นขวดที่ดูหน้าตาแปลกๆมากเลยค่ะ แต่ไปดูข้างหลังป้ายนั่นคือ9บาทนะคะ25เซนต์ค่ะ ก็เลยรีบเก็บเลยค่ะไปกันค่ะ ขอให้วารุตาได้เจอแจ็คพอตรัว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  บรรยากาศค่อนข้างเงียบเหงาจริงๆเลยค่ะ แต่แจ็คพอตของเราไม่เงียบเหงานู่นวารุตาเจอ3บาทอยู่บนตู้ เขาเรียกว่าตู้โทไอตู้ไฟค่ะเดี๋ยวขอลงไปเอานะคะ3บาท ข้างล่างยังไม่ทันลง ข้างบนก็เจออีก3บาทขอเก็บก่อนค่ะ วรุตาเจอป้ายแบบนี้ต้องหาขวดตามหาขวดให้เจอแล้วมาแปะก็จะได้9บาทค่ะ3บาทมุมนี้ขอเก็บก่อนค่ะ เมื่อกี้เจอคุณตาก็เข้ากันมาทักทายทำภาษา เพื่อนร่วมเส้นทางสายอาชีพเดียวกันนะคะ แล้วก็ เธอก็บอกว่าวันนี้ฉันก็เพิ่งออกเหมือนกันร้อนมากช่วงบ่ายว่าอย่างนั้นบอกวรุตาก็บอกว่าใช่ร้อนเหมือนกันฉันก็เพิ่งออกเหมือนกันไปค่ะไปลุยกันเลย วรุตาเจอ3บาทมุมนี้ขอเก็บก่อนค่ะ นี่ค่ะ3บาท วรุตาเจออีก3บาทขอเก็บก่อนค่ะ3บาทไม่พอวรุตาเห็นกระป๋องอยู่มุมโน้นด้วยค่ะ ขอเก็บก่อนนะคะนี่ค่ะ3บาทเหมือนเห็นกระป๋อง9บาทขอเป็น9บาทตรงบันไดนี้นะคะ ขอเป็น9บาทนะคะ เป็น9บาทจริงด้วย วารุตาเจออีก3บาท ขอเก็บก่อนนะคะ มีเสียงดนตรี คนมาเล่นดนตรีกันโอ้ยคนเยอะมากเลยค่ะ โอ้นี่ค่ะ คนเยอะมากมีวงดนตรีมีคนมานั่งทานอาหารแล้วก็มีรถพยาบาลไว้คอยบริการด้วยนะคะ นี่ค่ะ เยอะ เยอะเลยค่ะ มีร้านขายเบียร์ร้านขายน้ำ เยอะค่ะ ช่วงแรกขอวรุตาไป คืนขวดก่อนนะคะ วรุตาเจอ3บาทขอเก็บก่อนค่ะ1ยูโร39เซนต์รีบไปขึ้นเงินกันเลยค่ะ1ยูโร40เซนต์ได้มาอยู่ในกำมือของวารุตาเรียบร้อยแล้วค่ะออกมาจากห้างก็เมื่อเจอแจ็คพอตข้าวบาทขอเก็บกันค่ะ ไปเลยค่ะเดี๋ยวเราไปลุยกันที่ริมแม่น้ำรัวขอให้วารุตาได้เจอแจ็คพอตรัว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  วรุตาเจอขวดน้ำของใครไม่รู้นี่คือ1ขวดขอเก็บก่อนค่ะ อุ้ยวันนี้เกิดอะไรเกิดขึ้น ทำไมคนเยอะแยะมากมาย อุ้ย เกิดอะไรเกิดขึ้นคะเนี่ย อุ้ย ฝั่งนี้คนก็เต็ม ฝั่งนี้ก็เต็ม อุ้ย อ๋อ วารุตานึกออกแล้ว วันนี้เป็นวันที่รถเก่าๆ เขามา เขาเรียกว่ามาชุมนุมกัน เดี๋ยววารุตาขอดูรถให้ทุกคนได้ดูนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ อุ้ย ขอพาทุกคนดูรถหมายเลข 71 ว้าว สุดยอด เดี๋ยวให้ดูคันนี้ นี่มีแตรปิ้นๆแบบนี้ด้วย ว้าว รุ่นเก่า รุ่นเก่า รุ่นเก่าสวยมาก คันนี้ก็สวย คันนู้นก็สวย นี่ดูคันนี้เก่ามากๆ วรุตาให้ดูคันนี้ ว้าว คันนี้ก็สวย สำหรับคนที่รักรถมาดูได้เลยนะคะ อุ้ยคันนี้ก็สวยค่ะ นู้นคันสีเขียวมุมนู้นก็สวย คันนู้นก็สวย อุ้ยสวยเยอะมาก และเผอิญว่าคนขับไม่มี ถ้ามีวรุตาจะสัมภาษณ์เขานะคะ ว่าปีพศไหนกันบ้าง ดูนี่นะคะ ดูเครื่อง ดูเครื่อง ดูคันนี้ ดูเครื่อง ดูเครื่อง ใครที่สนใจรถเชิญเลยนะคะ โอ้ยดู ดู ดูเต็มไปหมดเลยค่ะ มาจอดให้สำหรับผู้คนที่สนใจเรื่องรถ นี่เยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะ ส่วนรถของวารุตาอยู่นี่ค่ะ รถนี้ทั้งเก่าทั้งแก่แล้วก็มีคุณค่าต่อจิตใจของวารุตามากไปกันเลยค่ะ ดูรถกันเพียงคร่าวๆกันนะคะ โอ้ย ดูรถเสร็จก็เจอแจ็คพอตเลยเหรอคะเนี่ย ขอเก็บก่อนเลยนะคะ นี่ค่ะแจ็คพอตสี่ขวดดูคันนี้มีเจ้าหมี เอ้ย เจ้าสิงไอ เสือ ติงติงติงหูยน่ารักมากเลยค่ะ ว้าว ขอดูข้างหน้า ขอดูข้างหน้า ให้ดูข้างหน้า ว้าว สวย อุ้ยคันนี้ก็สวย สวยมาก คันนี้ก็สวย วรุตาให้ดูคันนี้นี่ มาลิบู มาลิบู Beach Supply Co. Limited แคลิฟอร์เนีย โอ้โห รุ่นเก่า รุ่นแก่ รุ่นเก่า รุ่นกึกแหกึกมากเลยค่ะ คันนี้ ไปกันค่ะ คันนี้ก็กึกแล้วก็เก่ามาก ไปกันเลย ดูรถกันเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปดูขวดกับวารุตากันนะคะ ขอให้วารุตาได้เจอแจ็คพอตรัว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  อุ้ย วันนี้ ควันฟุ้ง ปิ้งย่าง ปิ้งย่างสุดๆ3 บาทค่ะ เดินต่อ วารุตาไม่รู้เห็นของใคร วางไว้มุมนี้อีก9 บาทขอเก็บนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือควันนะคะ ไม่ใช่หมอก หมอกหรือควันแตกต่างกันที่ หมอกให้ความชุ่มชื้น แต่ควันให้ความรุ่มร้อนแถมแสบหูแสบตากันเลยทีเดียวค่ะ ควันล้ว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 นเลยค่ะ เต็มเต็ม เต็มเต็ม ควันเต็มเต็ม รุตาเจอนี่9 บาทขอเก็บก่อนค่ะ มองเห็นแวบๆเหมือนจะเจอนี่คือ5 บาทค่ะ ขอเก็บก่อนค่ะ นี่อีก6 บาทค่ะ ขอเก็บก่อนเลย ลุยกันต่อค่ะ วารุตาได้ยินเสียงแว่วคน เยอะแยะมากมายเลยค่ะ โอ้เยอะจริงๆเลยค่ะวันนี้ ขอให้วารุตาได้เจอแจ็คพอตรัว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 คนเยอะมาก โอ้เยอะจริงๆ วารุตาเจอ2 ขวดนี้ขอเก็บก่อนค่ะนี่ค่ะ3 บาทขอเก็บกันค่ะ คนเยอะมากบาท นี่ค่ะ3 บาท 3 บาทวารุตาเจอแจ็คพอตขอเก็บกันค่ะ เจอในถุงเต็มเลยครับพี่น้องรีบเก็บเลยค่ะวารุตาได้เต็มรถกับเต็มถุงขอไปส่งก่อนนะคะ ยังเดินไปไม่ถึงครบรอบเลยค่ะ ขอไปส่งก่อนไปกันเลยค่ะ เจอ9 บาทขอเก็บก่อนค่ะนี่ค่ะ7 ยูโร 70อยู่ในกำมือของวารุตาเรียบร้อยแล้วค่ะ เดินออกมาก็เจอ9 บาทขอเก็บก่อนค่ะ รีบเดินค่ะวารุตามีเวลาไม่มากนักเมื่อกี้ น้องที่ปั๊มน้ำมันเขาบอกว่าฉันไม่มี ลังใส่เบียร์ที่ว่างเปล่าแล้วนะเธอว่าอย่างนั้น เขาบอกว่าเดี๋ยวฉันไปหามาให้เธออีกลังหนึ่งก็บอกว่าอย่างนั้นลังไอ้ว่างนี้ฉันขอจองนะก็บอกโอเคเดี๋ยวฉันเก็บไว้ให้เธอนี่วรุตาเจออีก3 บาทขอเก็บกันค่ะ ไปค่ะ ไปลุ้นกันไวๆก่อนที่ฟ้าจะมืดก่อนที่วรุตาจะ เก็บขวดไม่เห็นแล้วมีเวลาอีกประมาณแค่ครึ่งชั่วโมงถ้าอย่างนั้นวรุตาจะไปส่งที่ห้างไม่ทันก็จะหิ้วกลับบ้านหนักมากๆเลยค่ะไปค่ะ ที่วรุตาเจอแจ็คพอตรัวๆคนก็ให้วรุตาเต็มรถมาอีกแล้วค่ะ โอ้ยยุงก็เริ่มมา อะไรก็เริ่มมาเต็มไปหมดเลยค่ะ ไปค่ะขอเดินต่อ เร่งรีบแข่งกับเวลา อุ้ยยุงมาแล้วค่ะยุงมาแล้ว อีก3 บาท ไม่ใช่3 บาท อุ้ย ขวดแตกอันนี้อันตรายระวังค่ะนี้อีก3 บาทอยู่ในดงพี่ทำแย่วารุตาเจอแจ็คพอตทุกคนคงจะไม่เคยได้เห็นนี่คือแจ็คพอตของวารุตาค่ะ นี่คือรอบที่2ของวารุตา เหนื่อยไหมเหนื่อยค่ะ แต่พอได้เงินมาแน่นอนย่อมหายเหนื่อยแน่นอนวารุตามีเวลาอีก25 นาที ก่อนที่ห้างจะปิดแต่เมื่อกี้วารุตาได้คุยกับน้องที่ปั๊มน้ำมันแล้ววารุตาจะขอไปส่งบางส่วนที่ปั๊มน้ำมันเธอรับได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นนอกเหนือจากนั้นวารุตาคิดว่าก็ไปลุ้นกันที่ห้างกันต่อขอให้วารุตาขอภาวนาให้วารุตาได้ไปส่งที่ปั๊มให้หมดนะคะเพราะว่ามีแต่ขวดทั้งนั้นเลยค่ะหนักมากๆไปกันเลยค่ะขนาดในความมืดวารุตายังเจออีก2 ขวด นี่อีกไป1 ขวดค่ะ ขอพักแป๊บหนึ่งค่ะวารุตาได้มาอีก5 ยูโรค่ะและนี่คือส่วนที่วารุตาต้องหิ้วกลับบ้านเต็มรถเลยนะคะเต็มรถนี้เลยเนื่องด้วยว่าเขาไม่มีลังเปล่าให้วารุตา เหลือเวลาเพียงแค่10 นาทีก่อนที่ห้างจะปิดเท่านั้น ยังไงก็ไม่ทันแน่นอนค่ะ เพราะว่า จากตรงนี้ไปที่ห้างใช้เวลาประมาณ15 นาที ยังไงก็ไม่เป็นไรค่ะก็ต้องขอบคุณน้องเขาที่เขาก็ทำเต็มความสามารถแล้วไม่มีลังเปล่า ให้จริงๆขอบคุณมากๆค่ะเพราะว่าถ้าไม่ได้น้องเขาช่วยนะคะวารุตาก็ต้องแบกอย่างหนักอย่างแรงมากกลับบ้านก็ต้องขอบคุณน้องเขาจริงๆเลยค่ะไปกันค่ะ ไปลุ้นอย่างน้อยว่าระหว่างทางเราจะเจออะไรบ้างกลับไปถึงบ้านก่อนนะคะเดี๋ยวรุตาจะนับเงินที่บ้าน เพราะว่าตอนนี้มืดแล้วแล้ววรุตาก็คนเดียวก็อยากจะรีบกลับบ้านเหมือนกันค่ะ วันนี้แจ็คพอตบอกได้เลยนะคะว่ารัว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 มาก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  วันนี้ วรุตาคิดว่า ตัวเอง จะได้แบงค์ม่วงไหมกลับบ้านยังไงก็ลุ้นกันค่ะ ยามค่ำคืนฟากนี้ก็ค่อนข้างที่จะ เปลี่ยวนิดนึงนะคะ ไม่มีผู้คนเลยค่ะ ตอนนี้ เหลือเวลาอีกประมาณ7 นาทีก่อนที่ห้างจะปิด ความหวังของวารุตาเริ่มแรกก็สิ้นหวัง แต่ ถ้าเป็นไปได้ ก็อยากให้ทันห้างก่อนห้างปิดสัก4 นาที 5 นาทีก็ได้ค่ะ อย่างน้อยได้ส่งไปสักครึ่งหนึ่ง ก็ยังดีกว่าแบกกลับบ้านทั้งหมดค่ะ แต่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ เหนื่อยก็พักเอาค่ะ เพราะว่าอย่างน้อยขวดเขาก็มาอยู่ในกำมือของวารุตาแล้ว จะทิ้งเขาก็ เงินทั้งนั้นก็เสียดายค่ะ บางวันเราแทบจะ หาเขายาก เมื่อวันที่เราเจอเยอะเราก็ยอมเหนื่อยเอาหน่อยค่ะ ไม่มีคนเดินเลยนะคะ มีแต่รถขับผ่าน วารุตาเดินอยู่คนเดียวจริงๆ วารุตาได้มาอีก2 ยูโร 60 เซนต์ค่ะ ดนตรีเลิกแล้วค่ะ ผู้คนก็กลับบ้านกันไปหมดแล้วค่ะกำลังเก็บข้าวของกลับกันค่ะ เช่นเดียวกันกับวารุตาค่ะ เมื่อกี้ เหลือเวลาอีกแค่ประมาณ2 นาที แล้วเผอิญว่าวันนี้ห้างเขาเก็บช้าด้วย ผักก็ยังเก็บไม่หมดเลยค่ะ วารุตาก็เลยได้โอกาสจังหวะวิ่งเข้าไปคืน ได้ครึ่งหนึ่งก็ยังดีค่ะ โห วันนี้วารุตา ขอบคุณทุกๆคุณงามความดีจริงๆที่ช่วยวารุตาสุดยอดมากๆ ขอบคุณมากๆค่ะ วารุตาเห็นโคคาโคล่าอีก5 บาทมุมนี้ขอเก็บค่ะ คิดว่าจะไม่ทันห้าง แต่ก็ได้ทันโชคดีมาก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 เลยค่ะ ของในรถวารุตาก็เหลืออยู่อีกครึ่งหนึ่ง ตอนนี้เวลา 21:06 นาทีค่ะ บรรยากาศค่อนข้างเงียบเหงาแล้วค่ะ มืด เริ่มดึกแล้วค่ะ วารุตาเจออยู่มุมข้างหน้านี่คือ6 บาท 2 ขวดขอเก็บก่อนค่ะ นี่ค่ะ เดินเก็บขวด ที่ริมแม่น้ำ ขึ้นลง2 รอบ ไปส่งที่ห้างอีก2 รอบ สุดยอดมากๆเลยค่ะวันนี้ ไฟเขียวรีบค่ะ เพราะว่าข้างหน้าเดี๋ยวจะแดง ขอวารุตาเหยียบอยู่บนกลางถนนนี่ก็โอเคแล้วค่ะ โอเค เรียบร้อย ไปกันค่ะ วารุตากำลังขึ้นเนินกลับบ้านนะคะ บ้านวารุตาอยู่บนเนินค่ะ แล้ว มันก็จะเหนื่อยนิดนึงค่ะ วรุตาเจออีก3บาทขอเก็บกันค่ะ อากาศร้อนๆแบบนี้คนดื่มเยอะมากเลยนะคะ การที่วรุตา ในช่วงฤดูร้อนจะต้องขยันเนื่องด้วยว่า ฤดูหนาวคนจะดื่มน้อย ฉะนั้น หน้าร้อนต้องขยัน หน้าหนาวเราถึงจะได้เป็นช่วงเวลาพักผ่อนของเราค่ะ เพราะว่าขวดน้อยคนดื่มน้อยอากาศมันหนาว วรุตากลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ เหงื่อแตกปัก ดีใจมากๆเลยนะคะ วันนี้ที่วรุตาได้เจอความโชคดี ที่เราได้ เก็บขวดถึง2รอบ แล้วไปส่งที่ปั๊มน้ำมัน แล้วน้องเขาก็ช่วยแบบเต็มที่ให้วรุตาได้คืนขวดมากเท่าที่จะมากได้ แล้วไม่คิดว่าจะทันที่ห้าง แล้ววรุตาก็ได้ส่งไปอีกครึ่งหนึ่งที่ห้าง และอีกครึ่งหนึ่งได้นำกลับบ้าน ถือว่าเป็นความโชคดี มากๆเลยค่ะ เมื่อมีความโชคดีแล้วเดี๋ยวเรามาดู จำนวนเงินนะคะ ว่าวันนี้วรุตาได้เท่าไหร่ กระเป๋าใบน้อยของวรุตาค่ะ มานับเงินกันค่ะว่าวรุตาได้เท่าไหร่ แบงค์5 2ใบ อันนี้ เหรียญ2นี่อีก5ยูโร15ยูโร15ยูโร16ยูโร16ยูโร70เซนต์ เดี๋ยววรุตาขอคูณแป๊บหนึ่งนะคะว่าได้เป็นเงินไทยแล้วเท่าไหร่ คูณแล้วนะคะด้วย 36.5 บางครั้งอาจจะเป็น 36 หรือว่าเป็น 35 หรือเป็น 37 วรุตาแค่คิดง่ายๆนั่นก็คือ 36.5 เสมอนะคะ เพราะว่าอัตราแลกเปลี่ยนเขาจะมีการปรับขึ้นปรับลงวรุตาก็เลยใช้มาตรฐานกลางๆเอาไว้ก่อนนะคะ เมื่อกี้คูณเรียบร้อยแล้ววรุตาได้609 บาทแล้วก็เศษ วรุตาปัดมาว่าวันนี้วรุตาได้610 บาท พอเห็นเงินแล้วมันหายเหนื่อยจริงๆ 610 บาทที่วรุตาออกจากบ้านประมาณทุ่มกว่าๆแล้วกลับมาถึงบ้านตอนนี้ 3 ทุ่มครึ่ง ก็ถือว่าใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงกว่าๆวรุตาก็ได้แบงค์ม่วงกลับบ้านแล้ว 610 บาทวันนี้เดินคนเดียวเก็บคนเดียวสามีไปทำธุระค่ะ ก็ ถือว่าเป็นความโชคดีของวารุตามากๆเลยนะคะ ขอบคุณทุกๆคุณงามความดีที่ทุกท่านให้กับวารุตามานะคะ ให้กำลังใจให้วารุตาได้เจอแจ็คพอตรัวๆ แล้วก็ขอให้วารุตาได้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็ส่งความห่วงใยมาให้เราทั้งคู่ ขอบคุณมากๆค่ะ วรุตาก็ปรารถนาให้ทุกๆท่านที่เป็นที่รักของวรุตามีสุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็มีโชคลาภวาสนา แล้วก็มี ความสุขกายสุขใจตลอดเวลาด้วยนะคะ สำหรับวันนี้วรุตาก็ต้องขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมส่งตัวแทนที่เป็นกำลังใจมาให้เราด้วยด้วยการกดไลค์กดติดตาม แล้วก็กดสั่นกระดิ่งเพื่อกดชมคลิปใหม่ๆของวารุตาด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย